จ้ะมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็สิมาเมนูผัดกวางตุ้งใส่ซอสจ้ะนี่บ่ต้องใส่เนื้อจ้ะกะก่อนสิชมคลิปเฮ็ดผัดกวางตุ้งใส่ซอสก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อค่ะกวางตุ้งก็ใหญ่ใหญ่จ้ะนี่ ตุ้งปลูกเจ้าของจ้ะมีแต่ลำพี่มักเตสำนามีแต่อ่อนๆจ้ะ เป็นชิ้นๆก็เอาไปผัดจ้ะ จ้ะตำพริกกับกระเทียมจ้ะ ได้บ่ชอบก็บ่ต้องใส่จ้ะพริกใส่แต่กระเทียมก็ได้จ้ะ ตำส่ำนี้แหละจ้ะบ่ต้องตำแหลกแล้วจ้ะ จ้ะนี่ก็สิใส่น้ำมันก่อนจ้ะนี่ ใส่พริกจ้ะเทียม น้ำตาลด้วยจ้ะ น้ำมันหอยจ้ะ ผัดใส่น้ำมันหอยด้วยจ้ะซีอิ๊วขาวจ้ะ ผงนัว รสดีจ้ะ จ้ะเมนูง่ายๆเลยจ้ะนี่ ใส่กวางตุ้งจ้ะโอ้ กวางตุ้งเขาต้มเต็มกระทะเลยจ้ะ ครับ เอาจักหน่อยจ้ะ ตอนนี้ก็สุกแล้วจ้า อันเฮ้ยจะอันเฮ้ยนี่ เอิ้นเขาก็ว่าสุกจ้า ผัดกวางตุ้งจ้า เฮ็ดบ่ยากจ้า จ้ะผัดกวางตุ้งมื้อนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งแค่ส่ำนี้ล่ะจ้าฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้ครัวบ้านโนนแหน่เด้อจ้าสวัสดีค่ะ